ใครคิดที่จะโดดเนี่ยก็มีเนี่ยเคสเนี่ยที่เราเห็นแหละเป็นข่าว
ต้องเปลี่ยนเป็นกั้นกระจกไปเลยไม่มีช่องไม่มีร
อ่า
ู
แต่ถ้ากั้นแบบนั้นเนี่ยจะตกตกเคไม่ได้
ไม่มี ไม่ต้องตกเดี๋ยวคนตกไปแทนอะไรแบบนี้ก็ต้องหามาตรการต่อแล้วกันนะคะ
เออ อืมค่ะอ่ะ
อ่ะเป็นเรื่องสลดใจ
มาอีกหนึ่งข่าวสะเทือนขวัญนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยดิฉันว่ากระทบกับการท่องเที่ยวเลยเต็มๆเลยแหละ
ค่ะ
หนึ่งแม้สถานการณ์แบบนี้คนก็ไม่ค่อยอยากมาแล้วเพราะว่าเรื่องของประกันภัยประกันชีวิตอะไรต่างๆนานาแล้วนี่ก็มาเกิดเหตุฆาตกรรมกันเกิดขึ้นอีกเนี่ยนะคะเป็นสองหนุ่มสาวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคุณผู้ชมถูกฆาตกรรมอำมหิตนะคะทิ้งศพประจานความเหี้ยมเอาไว้บนชายหาดเกาะเต่าซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะหลังจากที่ช่วงหัวค่ำสองสาวสองหนุ่มสาวคู่นี้เขาก็ไปร่วมปาร์ตี้ริมทะเล
อืม ค่ะ
เกาะพวกนี้จะมีปาร์ตี้อะไรกันอยู่เป็นเนืองๆปาร์ตี้ full moon บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมทีนี้ตกดึก
อ่าแนวนั้น
คู่นี้เนี่ยเขาก็แยกตัวออกจากกลุ่มนะคะไปพลอดรักกันด้านหลังโขดหินปลายแหลมของ ปลายแหลมจปร รุ่งเช้าค่ะพบทั้งคู่เป็นศพถูกฆ่าเปลือยตำรวจคาดว่าสองหนุ่มสาวนี้เนี่ยแอบมามีเพศสัมพันธ์กันในที่ลับตาแต่ไอ้หื่นคนนึงอ่ะมาเห็นเข้าก็เลยเกิดอารมณ์ทำร้ายฝ่ายชายสิ้นใจ ก่อนลากตัวหญิงสาวไปข่มขืนดิฉันเชื่อว่าแต่ละสำนักต้องมีความต่างอย่างแน่นอนนะในประเด็นนี้ทีนี้เหยื่อต่อสู้เจอจอบทุบหัวแบะนะฮะสงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของแรงงานต่างด้าวก่อเหตุหรือว่าอาจจะเป็นคู่เกย์ของฝ่ายชายที่แค้นคู่ขาหนีไป
ค่ะ
กับกิ๊กสาวชาติเดียวกันก็เป็นได้
นี่แหละ ก็คือตอนที่เขามาปาร์ตี้เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นเป็นคนละกลุ่มกันนะคะคือสองกลุ่มเนี่ยแล้วก็มาเจอกันในที่พักแล้วก็
อ่า
ประมาณนั้น
ออกไปปาร์ตี้ริมหาดด้วยกันคือเขาไม่ได้มาด้วยกันนะเออแล้วก็มาเจอกันเนี่ยค่ะแล้วออกไปปาร์ตี้ริมหาดด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกัน
ค่ะ
อ่า
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนี้ก็บินด่วนมาดูสถานการณ์เลยนะคะแล้วก็สั่งปิดเกาะไล่ล่าฆาตกรนี้ให้ได้โดยเร็ว
อืม
คือในในฉบับของไทยรัฐนี่บอกว่าอาจจะเป็นคนงานใช่ไหมต่างด้าวที่เข้าไปก่อเหตุแต่ว่าในมติชนนะคะได้ได้บอกว่าคือทางด้านของพลตำรวจตรีเกรียงพงษ์เนี่ยนะคะบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผู้ก่อเหตุอาจเป็นเพื่อนชายของนายเดวิดเนื่องจากว่าการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่พบพิรุธบางอย่าง
ใช่
อืม
ตามร่างกายของผู้ต้องสงสัยมีรอยขีดข่วนแล้วก็มีบาดแผลฉกรรจ์ที่หลังมืออาจเป็นไปได้ว่าผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นคู่เกย์ของนายเดวิดซึ่งตำรวจเนี่ยกำลังที่จะเร่งสอบปากคำอยู่
อืม
สันนิษฐานไว้สองสองส่วน
ข่าวสดก็ได้มีการวิเคราะห์ไว้นะคะก็ทำข่าวตามที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการชันสูตรพลิกศพนี่แหละแล้วก็สืบค้นหาความจริงกันนะคะก็บอกว่าน่าจะเป็นการเข้ามาทำร้ายเพราะว่าหวังทรัพย์สินนะคะแต่อันนี้เขาก็คาดคาดการณ์กันไว้ด้วยว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน
ก็ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ตอนนี้ประมาณสามสามด้าน
ชาวต่างด้าว
ใช
สามแนว่สามแนวทางด้วยกันนะคะ
คือทางผู้บังคับการของภูธรของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยเขาพบว่าผู้ตายทั้งสองรายเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษโดยนายเดวิดวิลเลียมเดินทางเข้ามาพร้อมเพื่อนชาย สองถึงสาม คน
อืม
ผ่านด่านตม.สนามบินสุวรรณภูมินะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ส่วนนางสาวฮันนาวิกตอเรียเนี่ยเดินทางมาพร้อมเพื่อนผู้หญิงสี่คน คือ
อืม
เหมือนกับต่างคนต่างก็มากลุ่มเพื่อนซึ่งไม่ใช่เพื่อนต่างเพศนะ
คนละกลุ่ม
อืม
ชายก็มาชายล้วน
กลุ่มผู้ชายกลุ่ม
อ่า
หญิงก็มาหญิงล้วนนะคะ
หนึ่ง
ก็ผ่านด่านตม.สุวรรณภูมิเช่นกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะคือมาทีหลังกลุ่มของทางนายเดวิดทีนี้สองกลุ่มนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่เมื่อเข้าพักที่โอเชียนวิวบังกะโลเนี่ยพักห้องติดกัน
อืม
นายเดวิดและนางสาวฮันน่าเนี่ยก็เลยมีความสนิทสนมกันทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทราบว่าทั้งหมดออกไปร่วมงานปาร์ตี้ที่ชายหาดหน้าโรงแรมเองนะ
อืม
อืม
อ่าก็คือเหมือนพักโรงแรมนี้แล้วก็ปาร์ตี้กันอยู่หน้าโรงแรมซึ่งจากการสอบปากคำเพื่อนของนางสาวฮันน่าเนี่ยพบว่าผู้ตายทั้งสองคนนะคะปลีกตัวออกจากงานปาร์ตี้หายไปด้วยกันทั้งคืนกระทั่งมาพบศพในรุ่งเช้านั่นเองนะ
อืม
อืมทีนี้ปัญหามันเกิดไงคะเมื่อเรื่องราวมันเป็นมาแบบนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศก็ประโคมข่าวเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางด้านของ
ค่ะ อืม อืม
เอ เอฟ พี เนี่ยก็รายงานเลยนะคะอย่างรวดเร็วเลยคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชายหญิงชาวอังกฤษสองรายบนเกาะเต่าในครั้งนี้ที่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะจะยิ่งสร้างผลกระทบให้ธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยซึ่งส่วนเซเป็นทุนเดิมจากความขัดแย้งทางการเมืองอยู่แล้วรวมไปถึงการประกาศใช้เคอร์ฟิวต่อเนื่องของรัฐบาลทหารในแหล่งท่องเที่ยวบางจังหวัดส่งผลให้นักท่องเที่ยวเกิดความหวาดกลัวและมีจำนวนลดลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เอ เอฟ พี ก็ระบุนะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พลเมืองอังกฤษต้องการความช่วยเหลือจากสถานกงสุลอังกฤษมากเป็นอันดับที่สองรองจากประเทศฟิลิปปินส์ก็มีชาวอังกฤษที่เสียชีวิตอย่างน้อยนะคะสามร้อยแปดสิบเก้ารายไปแล้วที่เมืองไทยนะคะนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีก่อนคิดเป็นอัตราการเสียชีวิตหนึ่งรายต่อนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ สองพันสี่ร้อย คนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย และแม้ประเทศไทยจะมีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่อนักท่องเที่ยวน้อยมากแต่กลับมีคดีอุกฉกรรจ์จนเป็นข่าวสะเทือนใจหลายครั้ง เมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อนนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันวัย ห้าสิบเอ็ด ปีถูกพบว่าเสียชีวิตด้วยบาดแผลจากการถูกแทงหลังมีปากเสียงในบาร์แห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่และเพียงสัปดาห์ก่อนก็ได้มีการเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีชายชาวอเมริกันอีกรายนั้นถูกคนขับรถแท็กซี่ในกรุงเทพมหานครใช้มีดดาบฟันเนี่ยค่ะจนเสียชีวิตเพราะตกลงค่ารถไม่ได้เท่านั้นเอง
ซึ่งเนี่ยแหละค่ะที่พอมีการตีข่าวไปครึกโครมแบบนี้เนี่ยประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวบนเกาะพะงันนะคะก็แสดงความโกรธแค้นคนร้ายรายนี้ค่ะที่ก่อเหตุฆาตกรรมสยองกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนื่องจากว่าส่งผลกระทบไปถึงภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยรวมรวมถึงธุรกิจท่องเที่ยวทั้งเกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงันซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะเต่าคือเหตุเกิดในเกาะเต่าแต่ว่าส่งผลกระทบไปถึงสมุยกับพะงันไปด้วยนะคะ
ค่ะ สมุยด้วย
คือภาพมันวาดไปหมดไงคืออาไทยแลนด์ก็ไป
อืม
อืม
หมดเลยใช่ค่ะ
เออ กระบงกระบี่เนี่ยโดนผลกระทบไปหมดลามมาถึงกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำ
ใช่ อ่าเพราะว่าเนี่ยสมุยพะงันเกาะเต่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเดียวกันที่นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวทั้งสามเกาะเหมือนถ้ามาเกาะนี้เนี่ยเขาก็จะไปอีกสองเกาะนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกระทบไปหมด
อ่า
และช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season มีคลื่นลมมรสุมปกติเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวเกาะแก่งเนี่ยน้อยอยู่แล้วแหละเมื่อมาเกิดเหตุสะเทือนขวัญเช่นนี้จะยิ่งส่งผลลบต่อธุรกิจท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นกลุ่มผู้ประกอบการการท่องเที่ยวบนเกาะพะงันค่ะจึงประกาศรวมตัวปิดท่าเรือทุกแห่งบนเกาะเต่าเพื่อกดดันไม่ให้คนร้ายเนี่ยออกจากพื้นที่แล้วก็เร่งให้ตำรวจจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วโดยส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะในส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนเนี่ยเนื่องจากว่าผู้พักอาศัยบนเกาะเต่าที่เป็นคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็คงไม่ยอมทุบหม้อข้าวตัวเองอย่างแน่นอนทีนี้ทางคุณวรรณีไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะงันเขาก็บอกว่าการฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงสองรายในครั้งนี้หากสาเหตุเกิดจากแรงงานต่างด้าวจริงเนี่ยนะคะจะต้องรีบดำเนินการจัดระเบียบโดยเร่งด่วนเนื่องจากสภาพของสถานประกอบการบนเกาะเต่าเนี่ยใช้แรงงานต่างด้าวอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งนายจ้างเนี่ยควรตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญด้วยค่ะเพราะว่าลักษณะการก่อเหตุของแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะมีความรุนแรงกว่าคนไทยซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในระยะสั้นและตำรวจควรเร่งจับกุมผู้ก่อเหตุโดยเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
อืมขณะนี้ชุดสืบสวนก็เร่งลงพื้นที่สอบสวนหาตัวคนร้ายแล้วนะคะก็ น่าจะเร่งให้ได้โดยเร็วด้วยเป็นปัญหาระดับชาติแล้วนะคะในตอนนี้
ค่ะ
พูดถึงข่าวความไม่ปลอดภัยการถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็อาจจะมีความประสงค์จะข่มขืนจะอะไรต่างๆอาจจะมีการชิงทรัพย์อาจจะมีการประสงค์ที่จะล่วงละเมิดทางเพศอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่ฉันมาเจอหน้าในค่ะของ Daily News ซึ่งไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งแต่เห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมก็เลยอยากจะนำมาถ่ายทอดเนี่ยนะคะเขาเขียนว่าใช้สะพานลอยถนนวิภาวดีเนี่ยให้ระวังคือการข้ามถนน
ค่ะ
อืม
ปลอดภัยที่สุดก็คือใช้สะพานลอย
ใช
ค่ะ
แต่เราก็จะเห็นข่าวหลายต่อหลายครั้งที่การใช้สะพานลอยและมันเกิดเหตุบนสะพานลอย
่
เออใช่ใช่
ก่อนหน้านี้มีเหตุไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นอะไรต่าง
โอ้โหไอ้เรื่องกระชากกระเป๋านี่
ๆอืม
อันดับหนึ่งเลย
วันนี้ที่ฉันมีสิบรายชื่อสะพานลอยนะคะที่ได้รับการร้องเรียนมามากที่สุดว่าอันตรายฟังไว้เลยและถ้าจดได้จดไว้ใกล้บ้านใครก็จดจำเอาไว้นะคะ
ไม่ใช่เฉพาะกระชากกระเป๋าหรืออะไรนะสะดุดสายเคเบิลและสายไฟเนี่ยด้วยนะ
ระยงระยางเนี่ยนะคะ
โอ
แล้วก็ไม่มีใคร
้
เออ
ช่วยได้นะคะเนื่องจากว่าเป็นกล้องดัมมี่หมดในย่านนั้น
อืม
ไปถึงอะไรนะคะ
สมมติเกิดเหตุเกิดขึ้นไม่มีใครสามารถช่วยเหลือตัวเราได้นอกจากตัวเราเองทั้งนั้นเพราะว่ากล้องวงจรปิดที่มีอยู่ตามบริเวณนั้นเป็นกล้องดัมมี่ทั้งสิ้น
อะไรคะ ทั้งชีวิตเราดูแลตัวเองนะคะ
นะคะเราเป็นเมืองพุทธเนี่ยฮะอัตตหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เข้าข่าวสิคะ
มาฟังสิบรายชื่อดีกว่านะคะจะได้เอาไว้พึ่งพาตัวเองนั่นเองหนึ่งค่ะสะพานลอยปากซอยเพชรเกษมเก้าสิบสองนะคะสะพานลอยหน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกถนนวิภาวดีนะคะต้องระวังสะพานลอยหน้าศูนย์ฝึกรักษาดินแดนถนนวิภาวดีสี่สะพานลอยหน้าร้านเจ๊เล้งนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะระวัง
อืม นี่คุณชุติมาเชี่ยวชาญแถวนี้
ห้าสะพานลอยหน้าวัดเสมียนนารีวิภาวดีอีกแล้ว
เฮ้ยนั้นคึกคืนมากเลยนะตอนกลางคืนนะยังอันตรายเหรอโอ้
อืมเขาบอกกลาง เป็นจุดที่มีการร้องเรียนนะคะหกสะพานลอยหน้าวัดสารอดเขตราชบุรณะนะคะเจ็ดสะพานลอยบริเวณปากซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบหกแปดสะพานลอยบริเวณตลาดวันโนไทยถนนพระรามสี่ค่ะเก้าสะพานลอยตรงข้ามประตูสองทางเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถนนงามวงวานนะคะสิบสะพานลอยหน้าหมู่บ้านกฤษดานครถนนบรมราชชนนีแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชัน ทั้งนี้เนี่ยสี่ในสิบสะพานลอยอันตรายอยู่ในแถวถนนวิภาวดีเลยนะคะซึ่งทั้งสิบแห่งนี้ในช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีลักษณะอะไรบ้างที่อันตรายมืดค่ะ แสงส่องสว่างไม่เพียงพอค่ะเปลี่ยวด้วยนะคะบางสะพานลอยเนี่ยก็ไม่มีไฟส่องสว่างเลยบางสะพานลอยมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ทำให้สะพานลอยกลายเป็นมุมอับซะอย่างนั้นอีกต่างหากก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะคะสำหรับสิบแห่งสะพานลอยของคนกรุงที่ต้องใช้สัญจรไปมาด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ โดยเฉพาะคือเส้นวิภาวดีเนี่ย ด้วยความที่ถนนเขาเขาหลายเลนใช่ไหมคะ
ใช
สะพานลอยอ่ะเขาก็เลยจะมีลักษณะพิเศษ
่ ยาวมาก อืม
เหมือนจะเป็นแบบปิดๆอ่ะ
มีตะแกรงเหมือนใช่มีหลังคาแล้วมีตะแกรง
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะดูแบบทึบๆอ่ะ
เพดานจะชนกับตีนทางด่วน
อืม
อืม
เออ มันจะไม่เหมือนสะพานลอยทั่วไป
จะดู คลึ้มอึมคลึมหน่อย
ใช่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 
ก็ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็เห็นด้วยมากๆกับเรื่องของ มีป้ายอ่ะมีป้ายโฆษณา มีป้ายต่างๆแล้วทำให้สะพานลอยกลายเป็นจุดอับเป็นมุมอับอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
ค่ะส่วนความคืบหน้าความพยายามที่อยากจะมีการแยกจังหวัดนะคะแปดอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เริ่มมีการรวบรวมแล้วก็ลงรายชื่อกันบ้างแล้วบางส่วนไปตั้งโต๊ะกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ว่าจังหวัดบัวใหญ่
อื
อาจจะใช้เป็นจังหวัดสุรนารี
ม อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะคะอยู่ในขั้นต้นเท่านั้นเองยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรซึ่งรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงอย่างพล เอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยค่ะก็บอกนะคะว่าต้องคุยกันเยอะแล้วก็ต้องเป็นระดับของรัฐบาลด้วยเรื่องของการจะแยกจังหวัดได้แบบไหนอย่างไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันตลอดแหละว่าท้ายที่สุดจะมีจังหวัดที่เจ็ดสิบแปดเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือไม่นะคะข่าวเช้าวันนี้ค่ะคุณนิชนันเรา
อืม
ค่ะ
จะลาไปพร้อมกับบรรยากาศนะเราได้เห็นภาพแบบแอร์โฮสเตสพูดยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่สายการบินอะไรก็ว่ากันไป
อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าสาวคนนี้เสียงหวานมาก
ค่ะ
เธอเป็น
อืม
bus hostess ได้ไหมไม่ใช่แอร์โฮสเตส
อืม
ใช่ค่ะ
คือเป็นพนักงานต้อนรับของรถ
รถทัวร์หรือเปล่า
รถทัวร์ใช
เดี๋ยวนี้เขาทำดีนะ
่ อู้ยดี
แต่ละโอ้โห
ลี
สาย แต่ละรถแต่ละคันเนี่ยดิฉันเคยขึ้นเคยใช้บริการไปเชียงใหม่เลยแบบเนี้ยโอ้โหยิ่งกว่าแอร์โฮสเตสนะบางคนสวย
อ่า ใช่ อ่า โอ้ลีลาดี ค่ะ
นี่นะ
บุคลิกการพูดนี่เป๊ะเวอร์
เป๊ะมากเป็นสิ่งที่พิสูจน์นะคะว่าไม่ว่าคุณจะประกอบสัมมาอาชีพใดนะคุณทำงานของคุณได้เต็มที่นะ
ค่ะ
คุณก็สามารถที่จะเป็นแนวหน้าของอาชีพของคุณได้นะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นี่ขนาดเป็นบัสโฮสเตสใช่ไหม
ใช่ ใช่พนักงานต้อนรับบนรถทัวร์นั่นเองนะคะ
เป็นกระแส รถทัวร์นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคลิปน่ารักน่ารักนะคะของพนักงานสาวคนนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ลากันด้วยคลิปนี้นะคะหมดเวลาแล้วสำหรับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าเดี๋ยวอยู่กันต่อเลยนะคะกับมองไกลค่ะกับคุณจตุพรพรหมพันธ์นั่นเองวันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะคุณอรุโณทัยศิริบุตรคุณกุลธิดาชนกุลคุณชุติมากุมารและดิฉันนิชนาจำดวงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ